สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันเช้าๆครับ กับบรรยากาศ จะเข้าหน้าหนาวหรือเปล่า จะแล้งหรือเปล่า จะพายุมาหรือเปล่าครับ แต่พายุทางการเมืองมันมีอยู่แล้วครับ เราจะได้เห็นบทบาทของพรรคหนึ่งครับ เขาเรียกว่าแมลงสาบกลับรัง <laughs> คือมันเป็นแผนการที่ผมเคยพูดไว้ตั้งนานแล้วครับ และภาพหลังๆเนี่ยก็ได้เห็นว่า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่งคู่กับนายอนุทินชาญวีรกุลครับ นั่งกินข้าวด้วยกัน หลายคนมองบอกว่ามันเป็นภาพธรรมดา เขาก็คุยกันธรรมดา กินข้าวด้วยกันธรรมดา แต่ผมบอกว่านี่คือนโยบายหรือแนวความคิดที่จะเอาแมลงสาบกลับรัง คือเหมือนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยมาบ่นว่าพรรคดูดแรงดูด หรือใครก็แล้วแต่ที่อยากมาทุบกับพรรคประชาธิปัตย์นี่ครับ แก้วเวลามันแตกแล้วเนี่ยมันคม เขาบอกงี้นะ นี่ก็เป็นวาทกรรมของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่ผมเชื่อว่า และผมก็เคยพูดแล้วว่า อย่าลืมว่า พรรค ประชาธิปัตย์นี่ครับ ยังไงก็เป็นขวัญใจชาวภาคใต้ ภาคใต้นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นธรรมนัส พรรคกล้าธรรม หรือแตกกลุ่มแตกก้านเข้าไปกันเยอะทีเดียวนะ แตกเป็นก๊กเป็นเหล่าไปเยอะครับ พลังประชารัฐ หรือแม้กระทั่ง รวมไทยสร้างชาติเนี่ยอาจจะกลับมาได้ครับ ใครบอกว่ามันจะจริงหรือหนุ่มศิลภูมิจริงครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่งคู่กับ <coughs> นายอนุทินครับบอกกินข้าวกัน คืออยู่ดีๆคุณนัดไปกินข้าวกันเนี่ยครับ จะรักกันขนาดนั้นเฉลยครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย กับคุณอนุทินเนี่ย ไม่มีเรื่องพูดกันเลยนะอยู่ดีๆนัดกันไปกินข้าวเนี่ย ผมไม่เชื่อหรอกครับ พวกนี้มันมีนัยยะทั้งนั้นแหละ ว่าเรื่องมันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ เขามองว่า ภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยครับภูมิใจไทยจะเข้ามาแข่ง แต่ภาคใต้เนี่ยครับ เขาเจรจาเลยครับ เจรจาบอกให้พรรคประชาธิปัตย์โดยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นำกำลังลงไปเพื่อจะยึดพื้นที่ครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันจะจริงหรือ นะครับ อย่าลืมว่าจังหวะนี้ครับ ทุกพรรคการเมืองนี่ปั่นป่วนไปหมดนะ ที่ผมบอกว่า แมลงสาบกลับรังเนี่ย มันค่อนข้างที่จะจริงอ่ะ คนเก่าคนแก่ เดินทางกลับมาครับ คนอื่นขายของใหม่กันครับแต่พรรคประชาธิปัตย์ขายของเก่า ขุดมาจากโกดังเลยครับ เอามาขายใหม่ครับ ส่วนที่จะขายได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งครับ เพราะพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยครับ หลังๆนี่ก็หานายทุนแทบไม่ได้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น หลายๆคนครับ ที่ออกไปเปิดพรรคใหม่ครับ เขาก็มองเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ไปไม่ได้ พอตอนหลังเนี่ยเขาดึงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ อย่าลืมว่า FC ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่ ก็ยังเคลิ้มอยู่นะ ยังรักอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่นะครับ เราบอกว่า ป่านนี้มันเสื่อมแล้วครับ มันหมดแล้ว คุณค่าทาง ระบอบประชาธิปไตยกับพรรคนี้ครับ ถ้าคนมันฉลาดนะครับประเทศไทยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ คนมันไม่ฉลาดเนี่ย FC ที่เขาเรียกว่าฝังในกระดูกดำมันก็มี เขาก็หลอกอยู่อย่างนี้ครับ ถ้าไม่ได้เท่านั้นก็จะลาออกถ้าไม่ได้เท่านี้ก็จะลาออก นี่มันเป็นวาทกรรมครับ พอคนลืมเท่านั้นแหละครับมันก็กลับมาใหม่ มันไม่ได้บอกเราว่าความล้มเหลวในอดีตน่ะ ที่เป็นผู้นำพรรค และพาสมาชิกต่างๆลงเลือกตั้งแล้วครับ มันไม่ประสบความสำเร็จครับ พอคนลืมเท่านั้นนะฮะ มันก็กลับมาใหม่อย่างที่ผมว่า มันไม่ได้ยึดหลัก ยึดเกณฑ์อะไรครับ มันยึดอย่างเดียวคือมันต้องเป็นใหญ่ไง มันต้องมีอำนาจไง เราถึงได้เข้าใจว่าเรื่องแบบนี้ครับมันเกิดขึ้น กับพรรคการเมืองไทยครับ ยิ่งหลังๆนี่ครับการพูดคุยระหว่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับนายอนุทินชาญวีรกุล เหมือนแบ่งทัพกันอะ ตอนนี้เขาต้องเข้าใจว่า ไม่ว่าจะเป็นนายทุน นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น กำลังทรัพย์ต่างๆครับ อยู่ที่พรรคภูมิใจไทยทั้งนั้นนะ ถ้าเขาวาง เงินก้อนหนึ่งครับเพื่อให้พรรคประชาธิปัตย์ไปทำมวลชนทางภาคใต้ อย่าลืมว่า หลังๆเนี่ย หลายๆพรรคเข้าไปสู้กันเนี่ยครับเขาสู้ด้วยแรงเงินนะ หนึ่งครับพรรคประชาธิปัตย์ เป็นแบรนด์ภาคใต้อยู่แล้วครับ แถมด้วยกำลังเงินเข้าไปด้วยเนี่ย เปลี่ยนคนเล่น เปลี่ยนคนทำ เปลี่ยนคนยิงประตูด้วย พี่น้องเริ่มจะมองเห็นหรือยังครับว่า ขบวนการพวกนี้เขาไม่ได้มองใกล้ๆแล้วเขามองไกลครับมองไกลทีเดียว เพราะอะไร เพราะว่าเขายังอยากมีอำนาจต่อไปครับ อย่าลืมว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็คือพรรคอนุรักษ์นิยมเก่านะ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็คือพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ครับ แต่ถ้าสองพรรคนี้เอามารวมกันมันมีแนวคิดเดียวกัน ถึงได้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาครับ เป็นยุทธการแมลงสาบ คืนรัง พี่น้องเข้าใจหรือยังครับ เขาต้องการนะ เขาต้องการที่จะยึดประเทศยึด เอาอำนาจมาไว้ เกาะกลุ่มไว้ครับ เพื่อจะสานต่อในแนวความคิดเขา เพื่อจะอะไรครับ เพื่อจะฆ่าแดงโดยตรงเลยครับ ก็เหมือนการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับสองครั้งเนี่ยครับ พี่น้องได้เห็นว่า ถ้าเกิดว่า คะแนนออกมาแบบนี้ครับ คะแนนที่โดดเด่นอีกหมื่นกว่านี่ครับนั่นหมายความว่าพรรคที่โดนซิงไปแล้วนะครับก็เทคะแนนเข้าไป ให้กับกลุ่มพรรคภูมิใจไทย คือพรรคเขาเนี่ยเขาไม่คิดว่าเขาจะสร้างพรรคต่อแล้วครับ มันเป็นพรรคที่แตกแล้ว มันเป็นพรรคที่สลายแล้ว เขาไม่ได้คำนึงนะ ว่าเขาจะกลับมา เขาจะกลับมายิ่งใหญ่เขาก็จะกลับมาแลนสไลด์ครับ ตอนนี้ หลายคนครับ แม้แต่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ พูดไปพูดมาไปโอบกอดขอแนะนำครับ แต่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับ พูดเรื่องอะไรครับแต่ก่อนพูดเรื่องเขากระโดงพูดเรื่องสวครับ ซึ่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นคนกระทำอยู่ ชูวิทย์พูดครับไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับ แล้ววันนี้ ชูวิทย์บอกไปแนะนำให้พรรคภูมิใจไทย จัดการกับสแกมเมอร์ แล้วจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นคนจะรักมากขึ้นครับ แต่ชูวิทย์ไม่คิดเลยครับว่า3 วันก่อน4 วันก่อนยังด่าพรรคภูมิใจไทยอยู่เลย ยังด่านายอนุทินชาญวีรกุลอยู่เลยครับ นั่นหมายความว่าไงครับ องคาพยพ ทั้งหมดครับ ก้มลงไปแล้วก็สยบยอมกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับ มันน่าคิดนะครับ เรามองบอกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ บ้านเมืองมันน่าจะดีขึ้นนะเปล่าครับ ตอนนี้ ใครมีอำนาจคนนั้นแหละครับ อยู่ได้ ถ้าคนไม่มีอำนาจ ก็อยู่อย่างหลบๆซ่อนๆครับ ไม่สามารถที่จะออกสู่สาธารณชนได้ครับ เห็นได้ชัดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ครับ มันผิดแปลกไหมล่ะครับ ผมเห็นชูวิทย์บอกว่าเขาไปโอบกอดนายอนุทินชาญวีรกุลครับ ซึ่งมึงก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดครับ หรือชูวิทย์มีการเจรจาอะไรกับอนุทินชาญวีรกุลแล้วหรือยังครับ เนี่ย น้องของสนธิลิ้มทองกุลไปคนที่สองอีกแล้วนะ ไปเป็นคนที่สองอีกแล้วนะครับ ไปด้วยความรักสมัครสมานไปด้วยความศรัทธาหรือเปล่าหรือไปเพื่ออะไรครับ น่าสงสัยนะครับ จตุพรพรหมพันธ์ไปหนึ่งคนแล้ว นี่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งด่านายอนุทินชาญวีรกุลมากกว่านายจตุพรด้วยซ้ำไปครับ อยู่ดีๆไปโอบกอดกันครับเพียงแค่แนะนำให้นายอนุทินจัดการกับสแกมเมอร์เท่านั้นครับ เพราะว่าเป็นหน้าที่เขาอยู่แล้ว ที่จะกระทำ นะครับก็รับปากไปเฉยๆอย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวผมจะจัดการครับ แต่มีอะไรดีขึ้นไหมครับ มันผิดสังเกตไง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปนั่งกินข้าวกับนายอนุทินชาญวีรกุล ผู้สื่อข่าวก็ลงมาภาพข่าวก็มีเห็นครับ อยู่ดีๆสองคนมานัดรวมกันครับ นายอนุทินชาญวีรกูลกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะทำกฐินไปทอดวัดไหนเลยครับ ปรึกษาหารือกันจะทำผ้าป่าหรือจะไปสร้างวัดที่ไหนเลยครับเปล่าครับ ผมเชื่อว่ามันมีนัยยะครับ มันมีความคิดที่จะ วางแผนอะไรครับ แต่ผมมองเลยครับในฐานะ เป็นคนวิพากษ์วิจารณ์การเมืองครับนี่คือขบวนการที่จะ เขาเรียกว่า ล้างคนเสื้อแดงครับ ล้างพรรคเพื่อไทยครับ จะทำเป็นเล่นไปนะ เพราะขบวนการพวกนี้เขาไม่ได้สนใจหรอกครับขอให้เขามีอำนาจ ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เองครับ อยู่ดีๆ มันกลับตาลปัตรทั้งหมดนะ ไม่คาดคิดว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะกลับมาเป็น หัวหน้าพรรคได้ก็เป็นได้ครับ ได้อะไรครับ ได้นโยบายได้เงินได้ทองมาหรือเปล่านี่ครับ ก็เป็นคำถามนะ แต่ผมก็เชื่อ ในฐานะผมอยู่ในวงการเมืองมาพอสมควรครับ ก็วิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมมานานพอสมควรครับ ก็คือบอกว่าเอาอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณกลับมาเถอะ เรื่องเงินเรื่องทองคุณไม่ต้อง ห่วงครับ เรามีให้พร้อมอยู่แล้วครับ หมายความว่าเขาเจรจากันเรียบร้อยแล้วครับ เขาไม่ได้หวังพรรคส้มนะผมบอกให้นะในอนาคตต่อไปเนี่ยครับ พรรคภูมิใจไทยเองก็ไม่หวังที่จะมาจับมือกับพรรคส้มนะ แต่ตอนนี้ครับ ใช้พรรคส้มเป็นสะพานสู่อำนาจเท่านั้นครับแล้วก็สะสมอำนาจเพื่อจะถีบพรรคส้มออกมา เขาจะไม่อยู่ใต้อานัตพรรคส้มนะ เขาจะไม่อยู่ใต้คำสั่งของพรรคส้มนะครับเราจะได้เห็นว่า อนุทินแข็งแกร่งขึ้นครับ ไม่ได้แยแสแล้วครับเรื่อง MOA ต่างๆเนี่ยที่เซ็นกับพรรคส้มนะครับ ทำเป็นเรื่องเล็กๆแล้วนะ ไม่สะทกสะท้านแล้วนะครับ ยิ่งเขาเกาะกลุ่มกับพรรคประชาธิปัตย์ครับ เอาแมลงสาบกลับบ้านเนี่ยครับ กลับรังเนี่ย เขาประสบความสำเร็จนะผมจะบอกให้ครับ คนอื่นอาจจะไม่มองอย่างผมครับผมมองอย่างนี้ก่อน ว่าการที่เอาแมลงสาบเก่าๆนี่ครับตัวเก่าๆเนี่ยหน้าเดิมๆนี่ครับ เอากลับมาที่รัง เพื่อจะมาหลอกมาปั่น กระแสอีกว่านี่คือพรรคคนใต้ จะทำเพื่อคนใต้ กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยครับ อย่าลืมว่าตอนนี้ ศัตรูที่เคยด่ากันครับ ที่เคยแฉกันมากอดคอแล้วนะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับวันดีคืนดีนะครับ อาจจะไปถึงนายสนธิลิ้มทองกุลก็ได้ครับ เป็นการคาดนะ คาดเดาว่า มันจะค่อยๆประสานกันครับ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์มาแล้วครับ มันไม่เป็นปัญหาหรอก กับการที่จะเข้าหา นาย สนธิลิ้มทองกุลครับ ผมมองเลยแล้วว่าไอ้พวกที่โต้กันไอ้พวกที่เหมือนจะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเนี่ยครับอยู่ดีๆมากอดคอกันครับ มาสยบยอมต่อกันเนี่ยครับ มันแปลกนะ ไม่ใช่ไม่แปลกนะครับ ผมถึงบอกว่า พรรคเพื่อไทยเองก็อย่านิ่งนอนใจครับ หรือกองเชียร์เองเนี่ยครับอย่านิ่งนอนใจ ว่า คะแนนที่10,000เนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ย คือคะแนนที่เขาเซ้งไปแล้วครับเซ้งคะแนนด้วยเซ้งพรรคด้วยครับ เพื่อให้เขาได้อยู่ในอำนาจเพื่อให้เขามีอำนาจครับ พี่น้องเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยครับพี่น้องไป พินิจพิจารณาดูเอานะ ว่าสิ่งที่หนุ่มศิลภูมิพูดเนี่ยเป็นยังไงครับ อาจจะลึกครับ อาจจะไม่ใช่แนวทางของพี่น้องที่คิดไว้ครับแต่ผมมองเป็นอย่างนี้เลย เงินทองคุณไม่ต้องสนใจครับผมมีให้ คุณแค่มาเคลียร์เรื่องต่างๆของพรรคคุณเท่านั้นครับ แล้วระดมคนลงภาคใต้ หนึ่งครับ ธรรมนัส ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ที่เขาบอกว่ามันแรงๆเนี่ยครับที่ภาคใต้เนี่ยครับ เขาไม่ได้เชื่อใจนะธรรมนัสเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเองเขาไม่ได้เชื่อใจธรรมนัสนะครับ เขาเชื่อใจอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมากกว่าครับ เขาเชื่อใจพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าครับ เพราะว่า มันไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจครับ มันเป็นพรรคหลักครับ ความเชื่อมั่นดีกว่าครับอย่างธรรมนัสนี่ครับ ถึงเมื่อไหร่เวลาเมื่อไหร่นะถึงเวลาเมื่อไหร่นะครับ พรรคก็สลายได้ทุกเวลา มันไม่ใช่พรรคหลักนะครับมันเป็นพรรคเฉพาะกิจครับ อย่างพรรคกล้าธรรมเนี่ย ผมจึงบอกว่า อย่าชะล่าใจครับ นี่คือขบวนการ กำจัดคนเสื้อแดง หรือแนวคิดระบอบประชาธิปไตยกำจัดพรรคเพื่อไทยโดยตรงครับ ท่านอาจจะไม่มองไม่เหมือนผมครับ แต่ผมมองแบบนี้ครับ แล้วให้ท่านไปเก็บไปคิดว่า มันจริงอย่างที่ผมพูดไหมครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ